ละไม Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้อัคราฟาร์มปูนานะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูรูปู รูปูที่เกิดจากธรรมชาติน้องๆได้ทำการขุดรูลงไปใต้พื้นดินแบบนี้นะคะ ซึ่งในอัคราฟาร์มปูนานั้นนะคะ ในบ่อของเรามีทั้งเป็นไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่คละกันแบบนี้เลยค่ะทุกคน ปล่อยให้เพื่อนๆได้ดูตามคลิปวิดีโอกันไปเลยนะคะ ลักษณะของปูรูปูของเรานะคะ อย่างที่บอกค่ะ ปูของเรานั้นมีหลายไซส์มากๆเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าปูนั้นนะคะ ทุกคนจะเข้าและออกทางเดียวนะคะ ทุกคนแบบนี้กันเลยค่ะ บ่อธรรมชาติก็แบบนี้แหละค่ะทุกคน ปูก็จะสามารถนะคะขุดรูลงไปอยู่ด้านล่างได้ ทุกอนูของพื้นที่ของเราเลยนะคะ นี่เลย อันนี้เราถ่ายตอนกลางวันนะคะ ปูเขาก็จะไม่ออกมานะทุกคน เพราะว่ากลางเขาจะออกมากินอาหารตอนกลางคืนนะคะ แบบนี้เลย ซุกใต้กระเบื้องก็มีนะคะทุกคน แบบนี้ค่ะค่ะ คลิปนี้นะคะ อัคราฟาร์มปูนา ก็พาทุกคนมาทัวร์ฟาร์มประมาณเท่านี้ค่ะทุกคน เห็นไหมว่าน้องๆอยู่นะคะ บางตัวก็ออกมานะคะ บางตัวก็พยายามที่จะขุดลงไปทำรูอยู่ด้านล่างนะคะ ขุดรูนะ นี่เลยค่ะ พาทุกคนมาดู ใครไม่เคยเห็นรูปูนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
เด้อีปูเห็นบ่
กดแชร์ กด Subscribe ให้กับอัคราฟาร์มปูนาของเราด้วยนะคะ
มันทับอีปูตายเด้หั่นน่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ